อ้ามสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีตอนคันแรงครับผมอ๋ออันนี้เนาะครับเนาะผู้บ่าวที่บ้านเสียโอ้สิหาอยากหากินตามสไตล์มานะครับเนาะนี่ครับเซียนโยครับผมมาถึงเทียบใหม่ๆคิดถึงเทพแย่แนวแก้ไม่มีครับผม <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหลครับผมอ่านี่ครับผมสิลองไปใส่หม้อมกันนะครับนี่ครับโอ้สไตล์บ้านเพิ่นครับเนาะนี่ครับผมโอ้ยปลาปลาปลายางยางครับมาลุ้นน้ำกันครับผม นี่ครับผมเซียนโยครับผมคิดถึงแทบแย่แนวแก้ไม่มีครับผมวันนี้โอ้นอนน้ำตาจะไหลครับผมอ่ะนี่ครับโอ้นี่ครับมองมองมื่นมื่นหลาครับว่านะมื่นหลีมื่นหลายังกันละ สิไปกลางว่ามาก่อยกินแซ่บเพิ่นว่านะครับเนาะโอ้ยเนาะอ่ะ นี่ช่วงต่อไปคือการไล่มองนะครับไล่มองนะครับเขาว่าเนาะ อ่านี่ครับจ้ากันยุพุ่นละโอ้โอ้นี่ครับผมป้าป้าป้ามามาลุ้นมาเชียร์มาชมกันครับผมนี่ละนี่ละมีเซียนรอยด้วยนะครับผู้หนึ่งขนาดผู้หนึ่งผู้นึงซื้อไว้นะผมกับคอยหูจักเพิ่นนะครับเนาะกับหูจักกันมื้อนี้ละ โอเคครับผมนี่ครับผม โอ้ยนอนนอนจะได้แก่ครับนี่เนาะ โอ้ย นี่แหละครับวิธีการมองของสไตล์ของผมครับผม โอ้ยฝันดาฟันอะไรก็ได้ โอเคครับผมป่ามามาลุ้นมาเชียร์มาชมกันครับผมนี่เขาเรียกว่าการกางมองครับเสียจะเดี๋ยวจะมาเล็ดนะครับมาลุ้นมาเชียร์มาชมอย่างที่ว่าครับผม โอ้ยอาจจะว่าลิ้นพันกันในจักรนะครับเนาะมันไม่ได้แก้ของกันวันนี้เนาะอ่านี่ครับไปเรื่อยๆครับผมนี่นี่มาลุ้นมาเชียร์มาชม
โอ้ยวันยาวว่าสา
อ่าครับมาลุ้นมาลุ้นกันนะครับเนาะ ไอเริ่มอยู่ครับผมโอ้ได้หาบาทสิบบาทพวกเขาด้วยครับนะอยู่ว่าแต่ได้เหยียบนะครับเนาะอ่านี่ครับเกิดขั้นตอนต่อไปคือการไล่มองครับผมนี่ครับเซียนยกกับเซียนลอยอยู่ข้างล่างครับเนาะอ่าอ่าปะปะลุ้นลุ้นครับผม อ่าครับสิบ่ค่อยปากค่อยจาครับจังน้อยนะครับเนาะขอเป็น ขอเป็นช่วงแบบเออคือว่าเป็นความลับของทางราชการนะครับบอกไปมันสิอืมมันดูไม่ดีครับผม นี่ครับมารุ้นมาเชียร์มาชมที่ผมบอกครับเนาะอ่ะผมก็อยู่ข้างหลังมูนะครับเนาะเป็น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 ตากล้องนะครับนานๆครับเซียนรอยครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมผมยศผม อ่าไปครับไปไปไป อ่านะครับไปเรื่อยๆครับเนาะนั่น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 โอ้นี่ครับผมอ่ะผมแผนกไล่มองนะครับเนาะ ไปไหนยกไปไหนแล้ว อ่านี่ครับไปเรื่อยๆเนาะโอ้ภาพอาจจะบ่สวยไปเลยนะครับกับรถตาเบิ่งเอานะครับเนาะโอ้นั่นมันของครับผม อ่าพอสิหลอดสายไฟนะครับเนาะ นะครับผมโอ้สไตล์ครับเนาะโอ้นี่ครับผม เอาไปทบหนึ่งไปจ้ะ โอ้นี่ครับสาเดี๋ยวจกประมาณ หกเจ็ดหมื่นพุ่นครับเนาะคิดว่าเนาะนี่ครับแต่ว่าน้ำกับประมาณถ่วมหัวยืนมือพุ่นละเพิ่นว่า อ่านี่ครับก็สิมาลุ้นมาเชียร์มาชมกันพามันได้แก่ครับเนาะ พูดครับผมอืม นี่ครับขอขอเก็บบรรยากาศนะครับการไร่ปลาครับนี่ครับผมนี่มีเซียนไรกับผู้เดินผู้ซื้อในพวกประจำผู้ซื้อเพิ่นบ่ได้ครับเนาะ นะครับตีผู้ผ้าผู้ผ้าครับอืมผมจะขอเก็บบรรยากาศนะครับผมสิยางนะครับยาง นี่ครับเซียนโยครับผม อืมได้แก่แต่เพิ่นว่า อืม โอ้อันนี้เซียนรอยครับผมนี่ โอ้โอ้ โอ้นี่ครับสาเพิ่นจกไว้ประมาณสองสามหมื่นเพิ่นว่านะนั่นผมพูดด้วยครับนั่นนั่นนั่น
เสียงกับว่าเต้าเลย
โอ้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 ไม่ไม่มีครับอ่านี่ครับผม นั่นกูเลยกูเลยป่ะอ้าวดึงมาครับดึงเบิ้งไต่เสียครับเพิ่นว่า ดึงเลยจ้อ อืมเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับผมสิขอเบิ้งนะครับเนาะ มาลุ้นมาเชียร์ชมกันครับพอได้เสียโอ้นะครับบ่ตะวาพุ่นกับบูบาบูบานะพุ่น โอ้ครับนี่นี่บรรยากาศนะครับยังมือแรงตอนคันแรงครับเขาเรียกว่าตอนคันแรงนะครับเนาะ โอ้นะครับบ่ตะวาถือแล้วครับนั่น โอ้ครับได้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 การอยู่ครับเนี่ย โอ้ครับพวกเขาถือนะครับโอ้ปลาเพิ่นเลี้ยงไว้นะครับเนาะปลาเพิ่นเลี้ยงไว้พวกเขาถือครับนะ อ่าบัดนี้ผมสิ
ไล่ไล่อีกเลยไล่ฟาดอีก
โอ้ติดติดไหลได้ติดไหลอยู่ ติดไหลเพราะอะไรไหลไหลอยู่เดียว
แล้วครับผม
นะ <laughs> โอ้ยนะ โอเคครับ <laughs> มาเก็บบรรยากาศตอนไร่ปลานะครับเขาไล่มองกันเนาะนี่นี่นี่ นั่นครับพูดกูมองกับกูไปนะผมจะยามไปเบื้องเด็กๆนะครับเนาะ อ้าเป็นตะเมือนครับมันนี่ โอ้โอ้โอ้ ต้องเดินแบบระมัดระวังครับผมมันจะเมือนหัวซักหัวขวมกันว่าเนาะ อืม โอ้คิดทอดบรรยากาศตอนไปตัดอ้อยอยู่นิวยอร์กครับเนาะคันว่ามาแล้วก็ได้ โอ้นี่เนาะ <laughs> อ่านี่ครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเพิ่นว่านะครับเนาะ นั่นครับมาดูวิธีการกู้มองของเซียนโยครับผม
หลายตัวอยู่มันน่ะ
อืม โอ้ครับบ่ธรรมดาเด้อนี่
การคุ้ย
อืม
หุ่น
นะครับได้ได้ได้การได้เรื่องได้เรื่องครับได้เรื่องอยู่
โอ้ยตอนนั้นหลุดเหรอเนี่ยไปทำ
อืมไปสัมภาษณ์เพิ่นว่า
นั่นนั่นหลุดอีกแล้วได้ไหม
อืมโอ้ นี่ครับผมบรรยากาศการกู้มองครับผมเพิ่นว่าเนาะ
ทางเตียงมา
อือหือ
มันจะหลายเลยเหรอ เฮ้ย เราเด็กคุยเลยหมอขาดขาดกันยังได้เนาะ
นั่นแหละครับมันคักๆกันยังได้เพิ่นว่า มันจังเว้าหยังมากมายครับผมนี่ล่ะหลับตาเฮ็ดก็ได้ครับผมไปสิเอาเด้อปลาเพิ่นว่า นี่ครับผมโอ้คือคือคือ โอ้ปัดติโทเขาว่านะครับนี่ล่ะเนาะพี่บาได้กบเพิ่นว่านะครับเนาะ นี่ <laughs> โอ้คักๆๆคือคือ อ่านี่ครับมาเบิ่งไกลๆนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศการกู้มองเพิ่นว่า
เพราะว่า
นี่ครับผมได้ประมาณนี้เนาะ
เอาอีกวะ
อืม
ว่ามันเลย
นะครับกูไปครับในร้านนี้ประมาณนี้ครับเนาะผมจะดึงไปเรื่อยๆนี่นะครับ โอ้ก็ได้กันนี่สไตล์หาอยู่หากินของเซียนอยู่แล้วก็เซียนหล่อยครับผมนี่ละนั่นนั่นนั่น ผมพาไปเก็บบรรยากาศนะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ม อ่ะป้า อ่ะนี่ยกไปเลยครับเนาะ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันของวะ อ่ะ อ่ะไป
มามามีมาปลดนี่นะ ปลดได้บ่นี่เดี๋ยวเพื่อน
โอ้ยเนาะ มาบัดนี้สิปลดได้ครับบัดนี้ผมจะปลดก็ได้
เอาไทยพูดนั่งอยู่หลวนน้ำแน่น่ะ
นานครับผมโอ้ไม่ได้
คนติดตามนี่มันเห็นหยังเอาจังหวะ
ที่เผื่อป่ะดิเอาแต่ว่าที่เผื่อป่ะ เอาแต่ว่าที่เผื่อป่ะดิ อ่าผมสิบรรยากาศการปลดปลาครับนะสิปลดเบิ่งกันนะครับมันจะเป็นไงเนาะ
คนมามักก็สิเอาอยู่ตัวแต่เขาคือจะคือเจ้ามันเนาะ เอาแน่มา
อ่านี่แหละครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่สิบ
สิปลดปลาสู้เบิ้งครับผมบัดนี้
เงินอีกสิบนัดบัดว่า
อ่านี่ครับผม
อีกเดือนแน่เปิดราคาถึงเลย
ไม่อย่างหาแล้วแซ่ไป
บ่ละ
จำเลยเหรอ
เดี๋ยวมาเนี่ยมาแซ่ทำเลย
นั่นเด็กก็ซ่า
เดี๋ยวสวยกันเนี่ย
อยู่รถรถรถอยู่
นี่ก็ซ่า
สวัสดีครับผมอีกแล้ว สวยสวยดีปะ รูปรวยรวยรวย ถือกันเนี้ยเอาวางแล้วถือมาเนี่ย นั่นนั่นเลยไป
อ่านี่ครับผมมาดูมาดูมาชมบรรยากาศการปลดปลาครับว่าถ้าปลดปลาเป็นซี่ครับผมเนี่ยนี่ละ อืม โอ้ขอกล่องจะหน่อยนะครับเนาะ มันลอยอยู่ว่ากันนะครับเนาะผู้สาวสักหน่อยนี่ครับมันเล็ด โอ้เดี๋ยวบริจาคตัว กูห่างแตกตายเลยยกไปสิเนาะโอ้กูยอมมึงอยู่เด้อ
อย่าไปมันต้องเริ่มงานมา
อันนี้ครับผม
ไอ้บ๊อบปีเพราะหยังบ่มีวะ
อ่านี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ครับเนาะนี่เนาะ ว่าสิต้มคือก้อยแซ่บนะครับเนาะเป็นไงเนาะ
แต่มัน
อ่าผมปลดกันเลยครับขาแป๊บเดียวครับผม
ความเดือดร้อนอยู่ในอยู่ข้างๆสวนมันหลายเลยอ่ะ เสียใหม่เสียหยัง
นี่ครับผมตัวที่สองครับผม นี่ก็เป็นปลาป้อยนะครับปลานิ่นครับนี่มันเป็นปลาป้อยบนเนาะ
มาแล้วเดี๋ยว แม่งแล่นมาเลยวะ
มันปล่อยมา
แม่งหลบเด้อเนี่ย
คุณบอกคุณไล่สดต้องคุณอยู่ดีกว่าได้กว่า
นี่ครับผมสองเมล็ดสามเมล็ดครับผม นี่ครับผมสี่เมล็ดครับผม โอ้โอ้ของนาครับอันนี้จะเป็นปลาป้อยนะครับเป็นปลาตะเพียนปลานี่ประมาณนี้เนาะเห็นบ่แม่นนี่เนาะแม่แล้วก็แม่รถนะ นี่ครับผม ห้าเมล็ดครับผมโอ้ยเมล็ดใหญ่ๆเอาเมล็ดเมล็ดพอดีคำครับสำเนียงเนาะครับเป็นผู้สาวสมัยกำลังเหี่ยวหวานกันประมาณนี้เนาะ
แล้วคาเลข มาแลงเนี่ย เตรียมสูมือเอารถ
โอนเงินเขาโอนมันคืนมันเนาะเดี๋ยวบุญเดี๋ยวมันเรียกบักหลายแล้ว
ฮะ กะจังว่าบ่มันคิดว่า เย้นั่นส่งมาอีกมื้อเช้ายุ่งเทพเจ้าเนี่ยแม่งตาเลขเอ้ย <laughs> สามสี่มือแล้วป่านนี้มันจมอยู่เนาะดอกก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินสดไปให้เพิ่น
อ่านี่ผมอีกหนึ่งเมล็ดครับผม
โอนบ่มีดอก ฮะ
ปลาเค็งกับนี่ครับผมนี่ปลาเค็งกับนี่
ได้จังไดบ่มีเงินก็บ่สิไปแทงเว็บผู้ใดบ่มีบักบักอันนั้นก็
อ่านี่ผมอีกหนึ่งตัวผม
เม็ด บ่มาแต่มื้อนั้นน่ะ
นี่แหละครับผม
น้ำหมดก็บอกคุณโอ้ย
โอ้
กินยอด
เบิด
ไม่แก่ไม่แก่ของ
ฮะ
ไม่แก่เลย
เอา
โอ้ยมันเสียยัง
นั่นแหละ
มีทำร้อยนี้เสีย
อ่านี่ผมอีกหนึ่งเมล็ดครับผมโอ้
เออออกใช่ไหม
มาหากินกันหากินเราบาทครับเนาะปลดปลาพันป้อยนะครับเนาะนี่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 จะปลดได้ปลดได้อยู่ครับเนาะ
คุณ จะเอาเงินไงวะ เอาถิ่นลงเป๊ะของยางแข็ง
เอ๊ะไม่ใช่หน่อยว่ายี่
นี่ครับผมอีกหนึ่งเมล็ด
เอาไปเสียงไว้เรียบร้อยแล้ว
ที่เราน้ำรู้สิบเอ็ดเดียว เบียร์กับเบียร์จามมันว้าว
โอ้ อ่านี่ครับอีกหนึ่งเมล็ดครับผม
เอาแบ่งร้อยมาแล้วก็ทอนไปเถอะแม่แม่มึงไงก็พกกำจีให้สัตว์นี่
มีแบ่งร้อย
โอ้นั่นนั่นโอ้กองโลกระบาดเจ็บโอ้ตายตายตายอ่าบ่เป็นหยังเอาไหมนะครับไม่ไม่เอาไม่ไม่โอ้ผิดพลาดทางเทคนิคเข้ามานะครับเนาะ อืมนั่นนั่นนั่น อืมผิดพลาดทางเทคนิคครับผม อ่าเอาไหมครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่เนาะคือเอาใหม่เข้ามาเนาะ โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้ยนั่นเนาะ
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เอามันบ่มีคนเนี่ย
ไปล่างมั้ง
อ่าโอเคผมเรียบร้อยเอาไหมครับทีนี้โอ้ยเนาะ
โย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 
แม่ครับเอ้ได้บาทนี่ยูทูบเบอร์
อ่า
ยูทูบเบอร์สุด
โอ้ โอ้ผิดพลาดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับเนาะ
ขวาขวาขวา
ดึงมันไว้แหมจูงดึงยางเขาคอกกูแหม
อ่าผมอีกหนึ่งเมล็ดครับ
โอ้แมนมัน
เออมันอันนี้แม่มันอาจจะดึงดึงมันเข้าไป
ผม อืม
ดึงเข้าไปแล้วมัดไว้
อืมอีกหนึ่งเมล็ดครับผม
พี่ล้างพี่ ไปเขาไปถ่ายอยู่ในฟอกคน
อืม หานี่ขอบกันนะ
โอ้แม่ยังเลยนี่
ตื่นคนบ่มันเคยตื่นอยู่บ่
จักว่า
มันยังแดงมันต้องห่วยมันบ่นี่
อีกหนึ่งเมล็ดครับผม
มันขึ้นบ่
เมียนไหมโย
แล้วมันอยากเสื่องเลยนี่
เมียนเดี๋ยวมึงของแปลกเลย
ห้องหาแม่มันเลย
มันเสื่องหรอไปนี่มันยังอ้วน
ได้ปะครับเดี๋ยวปะ
บอก
เรียนมั้งท่าน
หนึ่งเมล็ดครับผม
ตื่นอย่างมาแต่ห่วย ตื่นไปแย่น หมูตัวไม่หมูอะไรมัน
อ่าอีกหนึ่งเมล็ดครับผม
เป็นไหนเนี่ย
คิวได้หรอ นี่ครับอีกหนึ่งเมล็ดครับผมเมล็ดเล็กๆกำลังพอดีคำครับผมแต่เป็นผู้สาวสมัยกำลังนี่กำลังเหี่ยวหวานครับผมนี่ละ อันนี้เข่งแย่ครับโอ้ปลาหมอใหญ่โอ้เข่งนี่ก็เป็นเข่งผู้สาวบอกยางนี่ครับกำลังแสบครับตรงนี้เนาะ โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยโรงแรมโอ้แม่โรงเรียนจีนครับผม อืมเทียบท้องเราเว้ยครับผมเทียบท้องเราเว้ย โอเคครับเอออีกหนึ่งเมล็ดครับผม โอ้สองเมล็ดอีกสองเมล็ดครับผม นี่แหละครับข้าวหวานเนาะครับเป็นผู้สาวซ้ำหน่อยกำลังเงียวหวานครับซ้ำนี่แหละอืมย่ำอยากเขาจะกินเบิดโตไปนะผู้สาวซ้ำหน่อยนี่ครับผม หนึ่งเมล็ดครับผมโอ้ยเนาะพอดลาครับผม
คนละ
<laughs> อีกหนึ่งเมล็ดครับผมโอเคครับผม
คนละทำไม
ผมว่ามันเบิดแล้วล่ะ
สาวไอ้คนละ
โอเคครับผมเริ่มจะเบิดแล้วครับแล้วจะเบิดแล้ว โอเคนะครับผม อ่ากะไหนประมาณนี้ครับเนาะผู้สีเบิ้งตรวจสภาพการโอ้ประมาณนี้ครับเนาะ นี่แหละครับโอเคประเทศอย่างนี้ครับประเทศทำไทยได้ครับนี่ทำไทยใส่ โอเคครับผมวันนี้เราจะเป็นการก้อยนะครับผมโอเคสวัสดีพี่เรียหัวครับผม